สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok M Eternal Love 2.0 เช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะพามาอัปเดตในส่วนของไอเทมนะครับ ดันเค้กกันนะครับว่าวันนี้ครับจะมีในส่วนของไอเทมอะไรบ้างนะครับที่มัน สามารถที่จะทำการลงดันแล้วก็เอามาร์ชเมลโล่ไปแลกได้นะแล้วก็แบบแปลนราศีนะครับตัวไหนมันน่าสนใจนะก็อย่าไปดูกันนะครับในคลิปนี้เลยนะก่อนจะเริ่มก็ฝากกด like ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะฮะโอเคเหมือนเดิมครับมาอยู่ที่อิสลูดนะครับ ช่วงนี้ตัวเกมอัปเดตเยอะนะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงหลายอย่างอยู่นะฮะ ก็ไปดูในช่องได้นะครับทำแยกไว้เยอะอยู่นะครับอ่ะเรามาคุยกับน้อง Cake Defense กันนะครับอันนี้เป็นเซิร์ฟนะครับ Memory of Fate นะครับ กดไปที่ Cake Shop นะฮะ โอ้ โอเค อ่ะเรามาเริ่มกันที่ไอเทมธรรมดาก่อนนะครับเป็น Indian Fillet นะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของศีรษะนะครับใช้1 Marshmallow นะ อันนี้จะได้ Def นะครับบวก10นะครับแล้วก็ฝากคู่มือได้เลือด10นะครับแล้วก็ Def อีก3นะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 350,000 นะครับ ฝากสมุดแล้วกันตัวนี้ถัดไปเป็น Lex Cake นะครับ มาตีดันเค้กก็ได้หมวกเค้กอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้ได้ Def 10นะครับวิท1นะ ฝากคู่มือได้ Def บวก2ครับปลดล็อกได้เลือด18นะฮะอันนี้ไม่สามารถแลกซื้อได้นะครับ ถ้าใครมี1มัสเป็นโลผมแนะนำให้แลกอันนี้นะครับ ถัดไปเป็น Fire Hat นะครับผมอันนี้เป็นหมวกไฟนะครับ หมวกวิสาดไฟนะครับ อันนี้จะได้M Pen นะครับ 2% เลยนะอันนี้ดีมากนะครับแล้วก็ได้M Attack นะครับ30นะ In 2นะครับอันนี้ถือว่าดีเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่มีหมวกนะครับโจมตีเวทนะครับ ฝากคู่มือครับได้ DK บวก6นะปลด ATK ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเราหมวกนี้ไปตีบวก6นะครับจะได้ M Attack 2นะครับ Def 2ตีบวก8ได้ M Attack 4นะครับ M Def 2นะครับปลดล็อกได้ Def บวก2เลือด30นะ ถือว่าดีเลยนะครับตัวนี้ใช้ได้นะครับ4ไร่2มันเป็นโลเองนะฮะราคาอยู่ที่ 2.3M นะ สำหรับใครที่มีหมวกเวทใช้นะก็เอานี้ไปใช้ได้นะครับ ถัดไปเป็นDark นะครับ Rankes Hem นะครับ อันนี้นะครับจะได้ในส่วนของนี่เลยโหเท่เลยตัวนี้ โอ้โหนี่แนะนำเลยนะครับอันนี้จะเป็น หมวกนะฮะเป็นศีรษะนะครับอันนี้ได้ stat บวก2ทุกอย่างนะครับแล้วก็ได้เลือด800เลยนะฮะ รางวัลฝากคู่มือครับได้เลือด70นะครับปลดล็อกได้เลือด14นะอันนี้ไม่มีขายนะครับ หายากเลยนะครับผมว่าแรกนี้น่าจะคุ้มกว่านะอันนี้มันหาซื้อได้ทั้งบนอันนี้สีมันเป็นโลนั้นน่าสนใจมากตัวนี้นะครับ เราไปดูเรื่องการ์ดกันบ้างนะครับ <laughs> การ์ดมี 2 ใบอ่ะ อันแรกก่อนเป็นทิบักเอกนะครับ เอ้เป็นทิบักการ์ดนะครับ เป็นการ์ดถุงมือโล่นะครับ อันนี้จะได้ฮิตบวก10นะฮะสำหรับใครที่ตีไม่ค่อยโดนก็ตัวนี้ไม่ใส่ได้นะ ฝากคู่มือได้ฮิตบวก10นะครับ ปลดล็อกได้ ATK บวก3นะราคาที่ 600,000นะครับ ถัดไปนะฮะเป็นMetal Poling Card นะครับ อันนี้จะเป็น การ์ด Poling เหล็กนะฮะ ได้ ATK 20 นะครับ เมื่อโจมตีกายภาพนะครับ มีโอกาส 5%นะครับ ใช้สกิล Strip Accessory นะครับ เลเวล1นะ ฝากคู่มือได้ MATK บวก3นะครับ เลือด36 นะครับ ปลดล็อกได้เลือด60 นะฮะ ราคาการ์ดอยู่ที่ประมาณ1.5 ล้านนะครับ การ์ด2ใบนี้ผมไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะ เรามาดูแบบแปลนกันดีกว่านะครับ แปลนแรกเลยนะครับ เป็น Succubus นะครับ Succubus Horn Blueprint นะฮะ เป็นเขา Succubus นะฮะ เท่ๆนะครับ อันนี้จะได้ Def บวก5นะครับ Int บวก1 M Def บวก10นะฮะ ไอเทมที่ใช้ craft นะครับ ก็จะมีNickel of Wisdom นะครับ แล้วก็ Evil Horn นะครับ แล้วก็ Ocean Watcher นะครับ ฝากคู่มือครับได้ MTK บวก6แล้วก็ปลดล็อกได้ ATK ถึง3เลยนะ อันนี้ถือว่าดีเลย เอามาปลดได้นะครับ ใช้ก็ได้ ราคาที่ 4.5M เลยนะ โอ้โห แพงเหมือนกันนะเนี่ย ถัดไปนะครับเป็นNecromancy Candle นะครับ เป็นบูปินเทียนนะครับผม อันนี้ได้ stat บวก1ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ได้ในส่วนของ Ignore Def 2%ด้วยกันนะครับ โอ้โห ร้อนเชียว ไอเทมที่ใช้ craft ครับก็มี Rotting Loft นะครับผม แล้วก็ Black Veil นะครับ อันนี้หาได้จาก map Niflheim map เมืองผีนะฮะ รางวัลฝากคู่มือเนี่ยได้เลือด 30 นะครับ แล้วก็ปลดล็อกได้ ATK ถึง 3 เลยนะครับ รู้สึกว่าบูปินจะปลด ATK เยอะนะเนี่ย ราคาอยู่ที่ 2.6M นะครับ นี่เลยนะครับ ไอเทมถัดไปนะครับ จะเป็น Aquarius Crown Blueprint นะฮะ อันนี้จะได้ stat บวก1นะฮะ ไอเทมที่ใช้ craft ก็มีสีนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ไล่ไปเลยยกเว้นสีดำสีขาวนะ ฝากคู่มือนะครับ ได้เลือด18 นะครับผมรางวัลปลดล็อกไม่มีราคาที่ 500,000นะครับ อันนี้มันเป็นแปลนหายากปะไม่ยากเลยนะ ถัดไปเลยนะฮะ นี่เลยครับ โอ้โหอันนี้เป็นโล่ม้าดำนะครับผม นี่ครับ Abysmal นะครับ Night Shield Blueprint นะครับ คุ้นๆปะล่ะ เมื่อได้รับการโจมตีปกติหรือใช้สกิลใดๆนะครับ มีโอกาสที่จะปลดปล่อย Spike Weed นะครับ สร้าง Physical Damage หลายเท่าต่อเป้าหมายนะฮะ ไอเทมที่ใช้ craft ก็มีไซฟานะครับ Crystal Mirror นะครับ Body Rune แล้วก็ Brigand นะฮะ หาได้จากการ์ดแฮมหมดเลยนะครับ ฝากคู่มือครับ ได้เลือด 28 นะครับ ปลดล็อกได้ MATK 4.5 นะครับ ราคาอยู่ที่ 7.9M เลยนะครับ โอ้โห ในส่วนของ Blueprint นี่ก็ตัวนี้ดีสุดนะฮะ ส่วนนะครับ ไอเทมสวมใส่ผมเชียร์ตัวนี้นะครับ ก็สำหรับเซิร์ฟ Memory of Fate ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดู Eternal Love กันนะครับ อีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ Eternal Love นะครับ ไปดูไอเทมกันนะ มีหมวกเดรกด้วยนะครับ โอเค เราไปดูไอเทมนี้เลยนะครับ เป็น Pinocchio Nose นะครับผม อันนี้จะสร้างความเสียหายต่อกึ่งมนุษย์ 5% เลยนะครับ ฝากคู่มือได้ K บวก3เลยนะครับ ตีบวก6ได้เลือด30 ตีบวก8ได้เลือด60นะครับ รางวัลปลดล็อกได้เลือด30เลยนะฮะ อันนี้ไว้ตีมนุษย์นะครับ ถ้าเกิดใครไม่ค่อยมีทุนก็ตัวนี้ไปใช้ได้นะครับ1มัสเมลโล่เอง ต่อมาเป็นRomantic Lift นะครับผม ก็เป็นประเภทปากนะครับ อันนี้ได้เลือด 120 นะครับ ฟื้นฟู SP บวก1ฝากคู่มือนะครับ ได้เลือด 10 นะครับ ปลดล็อกได้เลือด 28 นะ ไอเทมถัดไปเป็น Umbrella Hat นะครับ หมวกร่มนะครับ หมวกร่มเนี่ยจะได้โจมตีธาตุน้ำนะครับ damage ธาตุน้ำ 2% นะครับ DEX บวก1นะ ฝากคู่มือนะครับ ได้เลือด 35 นะครับ ปลดล็อกนะครับ ได้เลือด 14 นะครับ ราคาที่ 3M เลยนะครับตัวนี้ อ่ะ ต่อไปเป็น นี่ครับ หมวกบอสครับ หมวกเดรกนะครับ Corsair นะครับ มาวิทบวก3นะครับ เมื่อเราตีบวก10ครับ จะได้เลือดอีก 10% เลยนะครับ โอ้โคตรเฟี้ยวเลยอะ ฝากคู่มือนะครับ ได้เลือด 28 นะครับ ตีบวก6ได้ ATK 4.5 นะครับ ตีบวก8ได้เลือด 180 เลยนะครับ แล้วก็ปลดล็อกได้เลือด 64 ด้วยกันนะ ราคาอยู่ที่ 2.5M นะครับ ที่เหลือเหมือนกันหมดนะ สำหรับเซิร์ฟนี้ผมเชียร์ให้ แลกหมวกเดรกมานะครับ ที่เหลือเหมือนกันนะ โอเค ผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบนี้ก็ฝากกด like กด share นะครับผมกด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพิ่งใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ